ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด กันนะฮะ โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย เย้ โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปั๊มเวลนะฮะใน Minecraft ทุกคนเห็นเวลของผมไหมฮะ เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ได้มาจากผลจากการปั๊มเวลนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้ยังอากาศดีอยู่เลยนะ ฝนตกไวจังเลย โอเค ซึ่งอันนี้เป็นบั๊ก มันเหมือนเป็นบั๊กนะครับผม แก้บั๊กอันนึงแล้วก็มีบั๊กอีกอันนึงโผล่มานะฮะ Minecraft คือ ก่อนที่จะอัปเดตเป็น Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย หรือ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ นั่นแหละครับ เออ นั่นแหละ คือบั๊กไอเนี่ย ยังจำเครื่องปั๊มเลเวลด้วยมันฝรั่งได้ไหมฮะ นะครับ อันนี้มันคือบั๊กนะฮะ ที่เราต้องรอให้มันฝรั่งไหลลงไปในกล่องนี้นะครับ จากนั้นก็มากดปิดตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วเราก็มาหยิบมันฝรั่งออกจากเตา แล้วเราก็จะได้เลเวลนะฮะ ซึ่งบั๊กอันนี้ มันเป็นบั๊กนะครับผม ซึ่งเขาได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะฮะ ทำให้เราได้เลเวลเท่ากับการเผาแบบปกตินะครับ และทีนี้มันมีคนใน community นะครับผม ไปเจอ มาบอกวิธีปั๊มเวลอีกแบบหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมยัง ผมรู้วิธีปั๊มไว้แค่แร่นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ คือหนึ่ง มีแร่ที่เผา ปึ๊บ แล้วก็เอาอะไรก็ได้มาอีกอันหนึ่ง อย่างนี้ จริงๆจะเอาอะไรก็ได้แหละนะ แต่ผมอยากใช้เป็นเหล็กนะครับผมเพราะว่าผมใช้เหล็กแล้วมันได้เวลไง คือต้องมี สมมติว่ามีเตาเผานะครับ นี่ สมมติว่าเผาแร่ นี่ก็มา เห็นไหมเวลมันเพิ่ม ตอนแรกผมทำมันไม่ได้ ทำไปทำมามันได้เฉยเลยนะครับผม เขาบอกให้เว้นเอาแร่ที่เผาเนี่ย มีแร่ที่เผาอยู่ในนี้นะครับ จะเห็นว่าในนี้มีแร่เผาอยู่นะฮะ คืออันนี้เผาเสร็จแล้วแหละ แต่มันยังปั๊มได้อยู่ครับผม ส่วนเราก็มีของไอเทมสองชิ้นอยู่ในมือนะฮะ <laughs> เนี่ย จะใช้เป็นอะไรก็ได้ มากดสลับช่องหนึ่งกับช่องสามรัวๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเพิ่งเจอตอนที่มันเผาเสร็จ ผมอยากรู้ว่ามันเผาเสร็จแล้วเราจะสามารถปั๊มต่อได้หรือเปล่า เห็นไหมฮะ อันนี้เพิ่มมาจากตรงขีดตอนเริ่มขีดอยู่ยังไม่ถึงยังไม่เกินเลขเจ็ดนะฮะ อ่ะ ดู นี่ฮะ เวลก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดนะฮะ ถึงจะค่อยเพิ่มทีละนิดมันก็ ถ้าทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเวลมันก็เพิ่มถึงร้อยเนี่ย เห็นไหมเจ็ดสองแล้วเนี่ย ว่ากันด้วยเรื่องบั๊กเนาะ <laughs> ผมก็เลยสงสัยว่ามันทำกับพวกเตาเผาแบบอื่นได้หรือเปล่านะฮะ
A few moments later.
<laughs> โอเค จริงๆไม่ต้องเปิดอย่างนี้ก็ได้นะ ผมย้ายมันจากด้านบนลงมาด้านล่างเลยยังได้นะเนี่ย เออ โอเค ขอเตรียมพื้นที่แป๊บ เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ได้ <laughs> เฮ้ย มันได้นะทุกคน สรุปคือทำฝับทำกับมันฝรั่งได้ ได้ทุกเตาเผานะครับ เพิ่มน้อยจัง ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือเปล่า ผมไม่รู้ ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับจำนวนของสิ่งที่เผาด้วยมั้งครับ ไม่น่าใช่มั้ง เออ ถ้ามันเกี่ยวกับ เดี๋ยว ก็ผมเวลตั้งเจ็ดสิบสองนี่หว่า มันจะไปไอ้นี้ได้ไงโธ่ เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆเลยนะ ความเร็วเป็นของปีศาจ <laughs> ก็มันเป็นบั๊กของเกมนะฮะ อย่าไปหาใช้นะฮะ เหี้ย แม่งบั๊กไอสัตว์ แม่งใช้บั๊กเล่นเกม โอ้โห ใช้บั๊กเล่นเกมก็เหมือนกับโกงเกมแหละครับทุกคน โอ้โห ผมก็ นี่มันบังเอิญเนาะ มันบังเอิญเกิดขึ้นกับผมนะครับ ผมก็เลย เหมือนหาข้ออ้างให้ตัวเองอ่ะ อืม เนี่ยแหละฮะ <laughs> แต่มันก็ อืม ถ้าใช้ในออนไลน์อ่ะ มันผิดแน่นอนครับ แบบ แบบออนไลน์ แบบไปเล่นในเซิร์ฟอะไรพวกนี้ แต่นี่ผมเล่น single player ไง เล่นเดียวๆเลย ก็ไม่น่าจะผิดอะไร มั้ง
A few moments later.
ว่าอยู่ เชิญชม เล้าสัตว์ ที่ผมดัดแปลงใหม่ ได้เวลาเชือดแล้ว นับจำนวนสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชิเน่โอ้ ขอโทษนะเจ้าวัว ขอโทษจริงๆ พวกแกต้องตาย จะสี่ตัวใช่ไหม ผสมมันกลับมาเหมือนเดิม มันคือวัฏจักรของวัว ขอโทษนะแม่สีนวล เอามาทำไมเนี่ย อืม protection สอง เอ้ย เอ้า เราก็มี protection สี่ในนี้นี่หว่าอ๋อ เก็บไว้ใช้อย่างอื่น อืม มี Aqua Affinity Feather Falling สี่ อันนี้มีอะไรอ่ะ Quick Charge Smite Lore Fire Protect โอเค พวกนี้ไม่จำเป็น จริงๆไม่เชิงว่าไม่จำเป็นนะ มันเก็บเอาไว้รวมได้นะ แต่คิดว่าผมจะได้เอารวมใช้เหรอ
Two thousand years later.
ผมว่าวันนี้มีโต๊ะพังอะนี่ก็แบร่แบร่จังเลยเนี่ย ตบหมวกไม่จำเป็น ก็หมวกไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะหมวกไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ จริงๆใส่แค่นี้ก็ได้นะ หมวกอ่ะ อืม Protection สามไว้ใส่กับกางเกงครับพี่ อุ้ยเหี้ยขอขอขอเยอะจัด หมวกโกโกวา จริงใส่แค่ protection แค่นี้ก็พอละ โอ้เวลกลับมาเวลยี่สิบเอ็ด มาแล้วลูกจ๋าชุด full diamond ที่หนูอยากได้ full diamond ที่หนูอยากใส่ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายเย้